กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววชิรพร กาญจนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุราษฎร์ธานี พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องอยากขออภิปรายในญัตติเรื่องราคาเกษตรตกต่ำในประเด็นราคายางพาราตกต่ำสวนทางกับราคาปุ๋ยที่แพงอย่างต่อเนื่อง ท่านประธานคะ ดิฉันเป็นคนภาคใต้ เกิดในจังหวัดสุราษฎร์ธานี โตมาก็เห็นชาวสวนยางกรีดยางกันแล้ว อีกทั้งครอบครัวของดิฉันก็เป็นเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำสวนยาง ดิฉันจึงมีความเข้าใจหัวอกของพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางเป็นอย่างดี แต่ในเวลานี้ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่อย่างยากลำบากมาก ท่านประธานคะ ทราบไหมว่ากว่ายางต้นหนึ่งจะกรีดน้ำยางได้ ต้องใช้เวลาการปลูก เวลาในการเจริญเติบโต ยาวนานถึง 7 ปี ช่วงเวลาที่ยาวนานเหล่านี้ พี่น้องชาวสวนยางไม่มีรายได้ มีแต่รายจ่ายในทุกๆเดือน ไหนจะค่าปุ๋ย ค่ากล้าพันธุ์ ค่ากำจัดวัชพืช ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ อีกมากมาย ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มปลูก ทุกเดือนก็มีแต่รายจ่าย ซึ่งเป็นรายจ่ายที่ยาวนานสะสมมาโดยตลอด เฝ้าหวังว่าวันหนึ่งที่ต้นยางสามารถกรีดน้ำยางได้ จะพอมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว มาหักลบต้นทุนที่จ่ายไปบ้าง แต่ในความเป็นจริงที่เผชิญอยู่นะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย ทุกวันนี้ราคายางตกต่ำมาก เหลือแค่เพียงกิโลกรัมละ 40 บาท แค่ราคายางต่ำขนาดนี้ ชาวบ้านก็แย่พออยู่แล้ว แถมยังต้องมาเจอกับราคาปุ๋ยที่แพงอย่างต่อเนื่องอีก ตอนนี้ราคาปุ๋ยอยู่ที่กระสอบละ 1,400 บาทแล้วค่ะท่านประธาน ราคาปุ๋ยสูงขนาดนี้ แล้วชาวบ้านจะอยู่กันได้ยังไง แต่ถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงอดีตที่ผ่านมา ช่วงนั้นราคาน้ำยางเคยสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ 160 กว่าบาท แต่ราคาปุ๋ยอยู่ที่กระสอบละ 700 บาทค่ะ ทุกวันนี้ราคายางตกต่ำลงมากกว่า 4 เท่า แค่ราคายางที่ตกต่ำมากขนาดนี้ พี่น้องชาวสวนยางก็แย่มากพอแล้ว แถมต้องมาเจอกับราคาปุ๋ยที่มีราคาสูงมากกว่าเดิมถึง 2 เท่าตัว รายได้ที่มีแต่ตกต่ำลง สวนทางกับรายจ่ายที่มีแต่สูงขึ้น สถานการณ์อย่างนี้ ดิฉันอยากถามค่ะ ฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่า ชาวบ้านจะอยู่กันได้ยังไง ดิฉันลงพื้นที่เพื่อไปรับทราบปัญหา พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางค่ะ เดินเข้ามาหาดิฉัน ร้องห่มร้องไห้ บอกว่าไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวให้ลูกกินแล้ว หลายรายมีแต่ภาระหนี้สิน เรื่องแบบนี้ใครไม่เจอกับตัวไม่มีวันเข้าใจนะคะ ดิฉันจึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องดังกล่าวนี้ทุกภาคส่วนได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางเป็นการด่วนโดยออกมาตรการการพยุงราคายางพาราหรือชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรโดยตรงหรือหาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องชาวสวนยางและขอให้เร่งแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้ราคายางสูงขึ้น อย่างน้อยให้ได้กิโลกรัมละ60กว่าบาทก็ยังดีเพื่อพี่น้องชาวสวนยางจะได้พออยู่พอกินได้ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ช่วยกันสะท้อนปัญหาในพื้นที่ของตนมาสู่สภาเพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนของเรากราบขอบพระคุณค่ะ
ครับต่อไปขอเชิญคุณ